ยืนให้ถูกที่แล้วชีวิตคนจะมีค่าครับพี่น้อง จุดไหนที่เขาไม่เห็นค่าของเราให้เดินออกมาครับ ใส่จนยางเกือบแบน บอก6ล้อทีมงานแมนได้น้อย แมนรับบ่ได้ที่10ล้อใส่12 13 มงกีบอกได้เยอะ6ล้อใส่8มงกีก็แล้ว9มงกีก็แล้วก็ยังบอกได้น้อยอีก จักสิเว้านำแนวใดพี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับ FC เพื่อนๆพี่ๆทุกคน จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่โม่ AH 130-6 นะครับ แล้วก็6ล้อนะครับ แมนดัมซิ่งนะครับ อยู่ที่งาน ขุดบ่อทอยทำทางเข้านานะครับ บ้านค้อเขียวนะครับ อยู่แถวๆนาจารนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ อยู่ที่งานขุดบ่อ ก็ตอนนี้เป็นงานทอยนะครับ ก็เดิมทีเจ้าของเขาจะทอยถม นาแปลงที่กำลังขุดอยู่นะครับ แต่เอาไปมาเปลี่ยนแผนเป็น ทอยทำทางเข้านาแทนนะครับ ก็ลักษณะดินจะเป็น ดินทามนะครับ เขาว่าดิน คล้ายๆดินแถวภาคกลางนะครับ ดินออกดำๆนะครับ แล้วก็พอแห้งมาในแข็งเป๊กเลยนะครับ ก็เป้าหมายคือว่าจะขุด บ่อไว้ ดักปลานะครับ ก็บ่อราคาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นปลายๆนะครับ ตัวนี้เป็นราคาขุดคิดแยกนะครับ ก็ แมคโครคิดราคาบ่อนะครับ6ล้อก็คิดเป็นเที่ยวไปนะครับรถไถเขาเจ้าของนาดันเองนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับกำลังจะปิดบ่อนะครับกำลัง เข้ามุมนะครับ จะปิดบ่อแล้ว ก็มีหลายคน เห็นเจ้าของงาน หลายคนนะครับ ก็ ว่า6ล้อได้น้อยนะครับ ก็ดูเอานะครับว่าใส่กี่บุ้งกีนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้ว10ล้อถ้าวิ่งไปเที่ยวก็จะใส่อยู่ประมาณ12นะครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่กับ10ล้อหลายคนว่า10ล้อได้เยอะนะครับ มันก็ต้องได้เยอะอยู่แล้วนะครับได้เยอะกว่า6ล้ออยู่แล้วเพราะ10ล้อต้องใส่12ถึง13นะครับ แต่ก็ดูเอาครับว่า6ล้อใส่เท่าไหร่นะครับ 6 ล้อทีมงานอื่นแล้วเราไม่แน่ใจนะครับ แต่ทีมงานเรานี่ ใส่นี่8นะครับ บางคัน9นะครับ130นะครับ คือใส่อีก3 มุ้งกี่ก็จะเท่า10 ล้ออยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนว่าโอ้6 ล้อได้น้อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าไปโดน ทีมงานไหนมานะครับ แต่ว่าทีมงานเรานี่วิ่งเป็นเที่ยวเราก็ใส่เยอะนะครับ ก็นับดูแล้วกันครับ ก็นี่ น่าจะได้3นะครับ ตัวนี้ก็4นะครับ ก็ส่วนมากเราจะใส่อยู่ประมาณ8นะครับ บางเที่ยวถ้าเห็นว่ามันน้อยเราก็ใส่9นะครับ ก็ดูให้มันสวยงามนะครับ5ครับ ปุ้งกี 0.6 นะครับ แต่ว่าใส่ปูนนี่ก็เลยนะครับ เท่าไหร่แล้วไม่แน่7หรือเปล่าครับ6หรือ7 6 กี่น่าจะ7นะครับถ้านับไม่ผิดที่ผมก็ไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะไอ้6 ล้อบางคันก็คือกระบะจะไม่เท่ากันนะครับ บางครั้งก็ว่าใส่เท่ากันแต่ว่าจะมองดูน้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับคันนี้210นะครับ กระบะจะยาว4 เมตร 20นะครับ กระบะจะยาว 8แล้วครับ ยังไม่ไปนะครับสงสัยยังไม่พออยากเอาอีกนะครับ คือใส่อีก3 มุ้งกีเนี่ยก็จะเท่า10 ล้อแล้วนะครับ ประมาณ8อ่ะ ส่วนมากเราจะใส่ประมาณเนี้ย8งานทอยนะครับเนี่ย ก็ทอยเป็นเที่ยวครับ ก็วิ่ง ก็มีไกลมั่งใกล้มั่งนะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับ อยู่กับเสียละดัมซิ่งนะครับ โดยการขุดเราจะขุดวนซ้ายนะครับ วนซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ เปิดร่องขอบก่อน วนซ้ายก่อนนะครับ แล้วค่อยขุดไส้กลางออกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ใน ขั้นตอนการเก็บมุมนะครับ พอเก็บมุมเสร็จแล้วก็จะได้ทำการแต่งขอบนะครับ โดยจะ เป็นคันใหญ่2ด้านนะครับ แล้วก็อีก2ด้านจะเป็นคันนาเล็กนะครับ เว้นเบิร์มไว้2 เมตร อีกด้าน1 เมตร 50นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้แต่งเก็บให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ จะได้มาดูขั้นตอนการแต่ง อีกทีนะครับ น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะว่าถ้าลงคลิปเดียวมันจะยาวเกินนะครับ ก็ ท่านใดสนใจอยากจะ ทำทางเข้านานะครับ หรือว่าจะขุดบ่อ ขุดโคกหนองนาก็ติดต่อได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็พอจะมีคิวอยู่ เดือนหน้าก็คิวยังไม่เต็มนะครับ พอได้อยู่ครับ ว่างเสมอนะครับ ถ้าเธอต้องการ อยากทำเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับ เบอร์ก็ 082 นะครับ 344 7522 ก็ขอเป็นในเขตอำเภอบ้านดุงและจังหวัดอุดรแล้วกันครับ เพราะว่า ไม่อยากหากินไกลนะครับ เดี๋ยวหากินไกลไม่ได้เดี๋ยวกลับไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวหลงทาง ก็ ถึงขั้นตอนการเก็บมุมแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสัก น่าจะ 4-5 เที่ยวก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ115 เที่ยวถึง 120 เที่ยวแล้วนะครับ โดยประมาณ ก็เบ็ดเสร็จแล้วบ่อนี้น่าจะจบที่ 125 เที่ยวนะครับ อยู่แถวๆนี้แหละ คิดว่านะตามคิวดินที่คำนวณไว้นะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ ความจริงก็คำนวณไว้ที่ 140 เที่ยวนะครับ แต่พอดีเขา เจ้าของงานหดขนาดสระลงมานะครับ ก็เลย เที่ยวเลยลดลงนะครับ ครับ การขุดแล้วก็จะขุดให้แนวใกล้เคียงแนว slope ที่สุดนะครับ เพื่อ ประโยชน์ในการแต่ง slope นะครับ เวลาเราแต่ง slope จะทำให้เราประหยัดเวลาในการแต่ง slope นะครับ ก็ รอบบ่อนี้คาดว่าจะใช้เวลาแต่ง slope ไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ว่าน่าจะเสร็จนะครับ รวมแต่งผิวบนปั้นคันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ขุดเสร็จก็จะได้ทำการ แต่ง slope ให้เสร็จ ไปเลยภายในวันเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ขุดเสร็จก็คิดว่าน่าจะประมาณ4 โมงครึ่งนะครับ ก็จะได้เร่งแต่ง slope ให้เสร็จ ภายในวันนี้นะครับ เพื่อ จะได้ย้ายกลับนะครับ ก็เดี๋ยว ฝากติดตามคลิปหน้านะครับ เราจะได้มาแต่ง slope ให้ดูนะครับ ว่าเสร็จออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับบ่อนี้